หนึ่งสองสามสวัสดีครับผม money the giant พุงป่องในการอัดวิดีโอลง YouTube ครับท่านผู้ชมนี่ครับล็อกง่าครับท่านผู้ชมนี่ล็อกง่าครับเอ้ยครับ เนี่ยท่านผู้ชมล็อกง่าท่านผู้ชมนี่ล็อกง่าครับท่านผู้ชมนี่ ล็อกง่าครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ นี่ครับล็อกง่าอยู่สวนมันครับ นี่ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่นี่ครับนี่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  ล็อกง่าครับท่านผู้ชมล็อกง่าล็อกง่าครับท่านผู้ชมนี่กดไลค์ด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็นี่สวนมันของคุณแม่ของนี่ครับ เนี่ยท่านสวนมันสวนอะไรนะครับท่านผู้ชมนี่กดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ เนี่ยนี่กดไลค์ด้วยนะนี่กดมัน กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับจุ๊บๆรักนะครับทุกคน เนี่ยท่านผู้ชมนี่ง่าครับนี่ เนี่ยท่านผู้ชมนี่ล็อกง่าครับโอ้ม กดไลค์ได้นะครับ นี่ครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บมั่ว